ชาวกัมพูชาอยากเอาหัวโขกกำแพงให้มันรู้แล้วรู้รอดเมื่อรู้ว่าประเทศของตัวเองยังนำเข้าสินค้าจากไทยครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากที่ทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ฮุนเซนนั้นออกมาเบรกอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชานะครับแล้วก็ต่อว่าว่าการที่เขาเอาสินค้ามาเผาเนี่ยมันเป็นความคิดโง่โง่ถ้าหากคนไม่กินก็เอาไปให้สัตว์กินมันจะเป็นประโยชน์ยิ่งกว่าเพราะสินค้าเหล่านี้มันผูกสัมพันธ์กับการเติบโตของเศรษฐกิจของชาตินะครับคือชาวกัมพูชาเนี่ยมีแคมเปญแบนสินค้าไทยออกมาก็จริงนะครับแต่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการที่จะแบนสินค้าไทยไม่ได้มีความรู้สึกรังเกียจเดียดฉันสินค้าไทยแต่มีชาวกัมพูชาเพียงแค่กลุ่มเล็กๆและการกระทำที่อินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาเหล่านี้ทำก็เป็นเพียงแค่การกระทำของคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นปัจจุบันนี้ครับแม้ว่าด่านชายแดนฝั่งไทยและกัมพูชาจะมีการปิดตัวลงแต่สินค้าของไทยส่วนใหญ่ยังคงหลั่งไหลเข้ากัมพูชาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไหลเข้าไปทางสปป.ลาวผ่านด่านชายแดนของลาวเข้าไปจำหน่ายในกัมพูชาและคนที่ต้องรับภาระในส่วนของค่าขนส่งก็คือชาวกัมพูชาเองแต่ยังมีอีกหนึ่งช่องทางครับที่สินค้าของไทยของเราหลั่งไหลเข้าไปในกัมพูชานั่นก็คือทางเรือโดยในช่วงตั้งแต่ไทยและกัมพูชานั้นมีเหตุประทะกันที่ชายแดนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับการขนส่งสินค้าทางเรือนั้นเติบโตขึ้นถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสื่อของกัมพูชานะครับได้นำเสนอเรื่องนี้เอาไว้โดยบอกว่ามีการนำเข้าสินค้าของประเทศไทยเข้ามาทางเรือเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากแบบมีนัยยะสำคัญโดยรัฐบาลของกัมพูชาเคยออกแคมเปญการระงับนำเข้าสินค้าไทยเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาแต่การนำเข้าสินค้าของไทยผ่านท่าเรือที่สีหนุนั้นยังคงเพิ่มขึ้นโดยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนสูงถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเทียบกับไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วสินค้าของไทยนั้นบุกเข้ามาในกัมพูชาผ่านท่าเรือสีหนุโดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพวกสีทาบ้านน้ำมันหล่อลื่นเครื่องจักรและสินค้าอื่นๆซึ่งอาจจะเป็นพวกชิ้นส่วนประกอบของรถยนต์ซึ่งแคมเปญการแบนสินค้าที่รัฐบาลกัมพูชาเคยพูดออกมาก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลกัมพูชาจะทำสวนกระแสเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงหรือมันไม่สามารถเป็นไปได้เลยที่กัมพูชาจะแบนสินค้าของไทยนะครับจริงๆแล้วรัฐบาลกัมพูชานะครับแบนสินค้าไทยเพียงแค่สี่รายการนะครับนั่นก็คือน้ำมันก๊าซธรรมชาติผักและผลไม้สดเท่านั้นส่วนสินค้าอื่นๆรัฐบาลกัมพูชาไม่เคยออกมาพูดนะครับว่าจะแบนสินค้าไทย มีเพียงแค่ชาวกัมพูชาเท่านั้นที่ทึกทักกันไปเองแล้วก็พยายามจะแบนสินค้าของไทยแน่นอนว่าการแบนสินค้าของไทยนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่กระทบกับไทยเลยนะครับแต่มันกระทบกับเจ้าสัวในทุนขนาดใหญ่ที่ส่งสินค้าเข้าไปขายในกัมพูชามากกว่าส่วนประชาชนที่อยู่ตามบริเวณชายแดนก็ยอมเจ็บแต่จบครับการปะทะกันระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชานั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับแต่สองประเทศก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะสามารถฟื้นสัมพันธ์กันได้แม้ว่ารัฐบาลทั้งสองประเทศดูเหมือนว่าจะพยายามปรับความสัมพันธ์ให้คืบหน้ามากยิ่งขึ้นแต่ประชาชนของทั้งสองประเทศยังรู้สึกว่าไม่ควรจะกลับมาคืนดีกันในช่วงเร็วๆนี้ส่วนการประชุม เจ บี ซี จี บี ซี ที่บอกว่าจะมีการประชุมกันนั้นก็ได้ยกเลิกไปแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับก็คงจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งในการประชุม ASEAN ซัมมิตถึงแม้ว่ากัมพูชาจะทำตัวดูเหมือนแข็งขืนนะครับแล้วก็มีการเพิ่มอาวุธที่เป็นพวกโดรนโดรนทิ้งระเบิดโดรนต่างๆเหล่านี้เข้ามาเพิ่มเติมแต่ฝั่งไทยของเราก็มีการขู่กลับไปนะครับโดยรัฐบาลของนายกอนุทินก็ได้มีการคาดโทษกัมพูชาเอาไว้โดยบอกว่าถ้าหากมีการโจมตีไทยด้วยโดรนทิ้งระเบิดล้ำเข้ามาในแดนไทยเมื่อไหร่ไทยจะบุกไปถึงพนมเปญแน่นอนหลังจากมีคำขู่แบบนี้ออกไปนะครับฮุนมาเน็ตเองก็ได้มีการตอบโต้โดยบอกว่าเขานั้นพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของกัมพูชาและไม่ต้องการเสียดินแดนเลยแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวแต่ก็อย่างที่ทราบกันละครับว่าถ้าหากเกิดเหตุแบบนั้นขึ้นจริงๆมันคงจะแย่แน่ๆโดยรัฐบาลมหาอำนาจเองก็วางแผนวางตัวเอาไว้นะครับโดยคาดการณ์ว่าสหรัฐอเมริกานั้นได้มองตัวของสมรังสีเอาไว้ว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลของกัมพูชารัฐบาลต่อไปจะเป็นรัฐบาลของสมรังสีส่วนฝั่งจีนเองก็มีการวางตัวเอาไว้เช่นกันโดยวางตัวเอาไว้ที่ลูกชายของสมเด็จนโรดมรณฤทธิ์ซึ่งเป็นหลานชายของสมเด็จนโรดมศรีหนุอาจจะได้ขึ้นมากลุ่มอำนาจในกัมพูชาแทนแต่สิ่งที่แอดบอกไปตรงนี้ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเป็นเพียงแค่กระแสเท่านั้นนะครับแต่แน่นอนว่าหากนานาชาติต้องการให้รัฐบาลกัมพูชาหรือการสแกมที่เกิดขึ้นในกัมพูชามันสูญหายไปจริงๆแล้วเราก็ก็ต้องจัดการที่ตัวผู้นำของกัมพูชานั่นก็คือตระกูลหุ่นนั่นเองนะฮะหลังจากที่สื่อของกัมพูชาครับได้นำเสนอเรื่องราวว่าสินค้าไทยยังคงหลั่งไหลเข้าไปในกัมพูชาผ่านทางท่าเรือที่สีหนุวิวชาวกัมพูชาต่างก็พากันมาแสดงความคิดเห็นที่ไม่พอใจนะครับว่าประชาชนพยายามทำทุกอย่างเพื่อแบนสินค้าของไทยแล้วแต่ทำไมรัฐบาลยังคงนำเข้าสินค้าเหล่านี้จากไทยอยู่เลยเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าก็เพราะพวกผู้นำนี่แหละที่มันทรยศต่อประเทศของตัวเองช่างเป็นคนที่เห็นแก่ตัวจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหมามันเคยกินขี้ยังไงมันก็ต้องกินขี้อยู่ดี คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอยากย้ายไปอยู่ที่อื่นให้มันพ้นพ้นแล้วประเทศของเรานี่น่าไหว้หลังหลอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเอาแล้วผู้นำคนเดิมแล้วมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชาวเขมรของเราพยายามอย่างหนักแต่ผู้นำของเรากลับอนุญาตให้สินค้าไทยเข้ามาไม่อยากจะเชื่อเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ประเทศไทยน่ะจะต้องอดตายสิเขาไม่ได้ขายของให้กับเรานะพวกเขาจะต้องออกมากรีดร้องเพื่อขอร้องเราสิ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตลาดการค้าเสรีอย่างนั้นเหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนำเข้าจากประเทศอื่นๆก็ได้ทำไมต้องเป็นสินค้าของไทยด้วยหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าก็เพราะประเทศไทยนะเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ในภูมิภาคนี้นะสิ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วรัฐบาลของเราน่ะห้ามนำเข้าเฉพาะผักแล้วก็ผลไม้เท่านั้นแต่ธุรกิจใหญ่ๆยังคงต้องการสินค้าของไทยอยู่นี่แหละคือกลยุทธ์ฉันต้องยอมรับจริงๆว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันทำตัวสุนัขจริงๆพวกมันเคยกินขี้มันก็จะกินขี้เหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสมเด็จกล่าวเอาไว้ว่าถ้าเป็นสินค้าเก่าก็ใช้ไปเถอะแต่ถ้าเป็นสินค้าใหม่ไม่ควรแต่ทำไมสินค้าใหม่ยังคงเข้ามาทางท่าเรือคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าช่างแตกต่างจริงๆนี่หรือยุคของสมเด็จคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอยู่ใกล้กันแต่ทำไมมันถึงดูไกลกันนี่แหละเหตุผลที่พวกเสียมน่ะมันชอบดูถูกเราลองคิดดูดีๆนะถ้าคุณเป็นคนเขมรคุณจะต้องมีจิตสำนึกมากกว่านี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกมันคงอยากขายของให้เราไปอีกร้อยปีละมั้งมันก็เลยนำเข้าสินค้าแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนพวกนี้น่ะมันกินอยู่ด้วยกันกับพวกเสียมมันมีความสุขกับพวกเสียมพวกมันเลยไม่เคยนึกถึงบ้านของตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าปิดไม่ได้หรอกพวกบอสใหญ่ของบ้านเลขที่สองน่ะมันมีอิทธิพลต่อประเทศเราเยอะมากถ้าปิดพวกมันอดตายแน่ หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าฉันว่าบางทีคนที่ตายน่าจะเป็นคนในประเทศเรามากกว่าหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าใครตายเหรอคุณคิดว่าคนไทยจะตายอย่างนั้นเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันจบแล้วทำแบบนี้เนี่ยไม่คุ้มกับที่พวกเรายอมลงทุนไปเลยเขาหมายถึงว่าเขายอมที่จะไม่ใช้สินค้าไทยเนี่ยเป็นการลงทุนอย่างมากเพื่อประเทศของเขานะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกเขาทำแบบนี้กับพวกเราได้ยังไงทำไมพวกเขาถึงไม่รักชาติเรา หลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าแบบนี้เหรอที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนเขมรคิดว่าตัวเองเป็นคนเขมรได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถามว่าของเขมรได้ถูกส่งไปไทยไหมคำตอบคือไม่แต่ทำไมพวกเรายังซื้อสินค้าจากพวกคนไทยอยู่เราพยายามคว่ำบาตรอย่างมากแต่พวกคนใหญ่คนโตในประเทศกลับไม่ยอมทำมันช่างเลวร้ายจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยเกลียดคนเขมรของเราแต่ประเทศไทยเนี่ยเขาชนะเขมรแล้วเพราะตอนนี้พวกคนไทยน่ะปล้นแผ่นดินของเขมรไปประเทศไทยเข่นฆ่าคนเขมรของเราทำไมทำไมยังสนับสนุนสินค้าของพวกคนไทยอยู่จะต้องให้คนกัมพูชาของเราตายไปอีกเท่าไรฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนเขมรมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันอยากฝากถึงทุกคนนะช่วยคิดถึงทหารในแนวหน้าด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยได้ยังไงถ้าเรายังผลิตสินค้าเองไม่ได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฮุนเซนเขาคือบุคคลที่อยู่ในฐานะผู้นำของกัมพูชาเขาควรจะร่วมกันกับพวกเราคว่ำบาตรสินค้าของพวกเสียมซี่พวกเสียมน่ะบุกชายแดนของเราแต่ถามว่าประชาชนน่ะร่วมมือกันแล้วเพื่อต้องการให้กัมพูชามีความสุขแต่ทำไมเขาถึงทำให้เราผิดหวังเขาไม่มีแรงที่จะต่อสู้กับสินค้าของพวกเสียมเลยเหรอหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าไอ้เพลงที่เขาโพสต์ทุกวันน่ะมันไม่ใช่เพื่อชาวกัมพูชาหรอกมันเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าราคาถูกยังไงกัมพูชาของเราก็ยังราคาถูกเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันเรียกว่าการนำเข้าที่ถูกกฎหมายนะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วทำไมรัฐบาลของเราถึงไม่ปิดกั้นสินค้าเหล่านี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนข้างล่างพยายามคว่ำบาตรไม่ยอมซื้อแม้กระทั่งอาหารของไทยไม่อยากใช้ของพวกโจรเสียมแต่พวกนายทุนใหญ่ๆกลับกลัวเงินในกระเป๋าของตัวเองหดหายเลยยังนำเข้าสินค้าของไทยเข้ามาอยู่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่เข้าใจว่ะไม่เข้าใจจริงๆมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแล้วพวกเราสมควรจะไปด่าใครทำไมมันถึงยังมีเรื่องแบบนี้อยู่ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่ใช่ไหมเหตุผลที่ทำให้สินค้าในประเทศของเรายังคงแพงขึ้นคือสินค้าในกัมพูชาเนี่ยนะครับขึ้นราคาแทบทุกอย่างเลยแล้วค่าเงินเรียวของกัมพูชาก็ตกลงไปด้วยแม้ฮุนเซนจะพยายามแก้ไขปัญหาโดยการให้ชาวกัมพูชาเทขายเงินบาทออกมาแลกเงินเรียวหวังว่าเงินเรียวจะแข็งขึ้นแต่ชาวกัมพูชากลับเทขายเงินบาทออกแล้วไปซื้อเงินดอลลาร์ทำให้ค่าเงินบาทและค่าเงินเรียวตกลงนะครับแต่เมื่อเทียบกันระหว่างเงินบาทกับเงินเรียวกลายเป็นว่าเงินเรียวนั้นตกต่ำมากกว่าแล้วเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนะฮะในช่วงนี้นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าการที่กระทำแบบนี้ถือว่าเป็นการเลี่ยงบาลีสงสัยเขาอยากเลี้ยงคนไทยอยากทำให้ไทยเจริญเติบโตขึ้นใช่ไหม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าราคาถูกจริงๆนี่มันเท่ากับหักหลังชาติของตัวเองพวกเสียมเนี่ยมันขโมยของของเราไปไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนของผู้คนหรือแม้กระทั่งวัดของเราเลิกใช้ของเสียมได้แล้วพวกมันดูถูกเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอ้เอี้ยเอ้ยทำไมมันถึงทำกับชาติของกูแบบนี้ทำไมพวกมันยังขายชาติอยู่ทหารของพวกเราต้องตายที่ชายแดนฉันไม่เข้าใจเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอ้อัดเอ้ยไอ้พวกสารเลวสุดๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหยุดไม่ได้จริงๆใช่ไหมสินค้าไทยเนี่ยมันยังคงต้องนำเข้ามาในประเทศของเราใช่ไหมไม่อยากจะเชื่อเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันช่างน่าผิดหวังอะไรแบบนี้กัมพูชาของเราพยายามจะระงับนำเข้าสินค้าจากไทยพยายามปิดชายแดนแต่คนไทยนะมันคงจะอดอยากมากละมั้งก็เลยพยายามเอาสินค้าเข้ามาขายในประเทศของเราอ้าวทำไมคิดแบบนี้ได้ฮะต้องนึกถึงสิครับว่าคุณเนี่ยกำลังอดอยากเลยต้องนำเข้าสินค้าจากเราไม่ใช่เราอดอยากเลยยัดเยียดสินค้าไปขายในประเทศของคุณนะตรรกะกัมพูชาจริงๆเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกนักธุรกิจเสียมรวมหัวกับเจ้าหน้าที่เพื่อทำร้ายคนเขมรของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอโทษนะฉันพยายามบอยคอตแล้วแต่รัฐบาลของเราก็ยังนำเข้าสินค้าจากเสียมเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหมาเอ้ยมันไม่มีสมองเลยหรือไงวะทำไมมันยังสนับสนุนสินค้าของคนไทยอยู่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันช่างเป็นเรื่องไร้สาระจริงๆฉันหวังว่าจะมีใครสักคนเอาระเบิดไปวางเพื่อจมเรือของพวกเสียมลงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถนนไม่ให้เอาเข้าแล้วแต่ทางเรือยังเอาเข้าได้อยู่แสดงว่าพวกเราขาดสินค้าอุปโภคบริโภคจากเสียมไม่ได้เลยใช่ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขาสาปแช่งและดูถูกเราไม่ว่าจะเป็นจากชั้นสูงหรือชั้นล่างแต่พวกเรายังคงนำเข้าสินค้าจากพวกเขาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าควบคุมประชาชนบอกว่าให้ทำเพื่อชาติแต่เจ้าหน้าที่กลับรับทรัพย์เข้ากระเป๋าเต็มเต็มคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากรุณาขึ้นภาษีจากไทยให้กลายเป็นภาษีนำเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะนำเอาเงินของพวกมันมาพัฒนาประเทศของเราเราจะได้รู้กันว่าพวกมันจะยังขายของให้เราอยู่ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกต่ำตมเอ้ยพวกมันน่ะคือสปีชีส์ที่เลวร้ายทั้งเจ็ดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันพูดไม่ออกเลยพอเห็นข่าวนี้แล้วความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่ามีแต่ขยะขยะที่เอามาหลอกให้หมากินน้ำใจคนกัมพูชาร่วมมือกันต่อต้านแต่มันกลับไม่เกิดขึ้นจริงยังไงหมาก็ยังคงเป็นหมาใช้เงินซื้อก็สามารถนำเข้าสินค้ามาในประเทศเราได้แล้วพวกหมากินดีใช้ของแพงประชาชนต้องใช้สินค้าขยะยังต้องนำเข้าสินค้าจากประเทศเขาอีกเท่าไหร่ ทำไมพวกเขาไม่เข้าใจพวกเราเลยเรื่องนี้มันหมาเพียวๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันช่างราคาถูกจริงๆช้างตายทั้งตัวจะเอาใบบัวมาปิดเป็นไปไม่ได้เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องตั้งแต่คนระดับสูงจนไปถึงคนระดับล่างคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่หรือที่ใครๆบอกว่าเราจะกลายเป็นเสือตัวที่สิบเอ็ดไม่มีทางเป็นไปได้หรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนเหล่านี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหลีกเลี่ยงนะพวกเราน่ะพยายามที่จะไม่เป็นทาสของพวกเสียมแต่พวกเขาก็ยังทำตัวเป็นขอทานและก็แบมือรับเงินจากพวกเสียมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันขอให้คนพวกนี้มันพังพินาศฉันขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทำให้คนพวกนี้มันล่มละลายพวกมันน่ะจับมือกับพวกเสียมเพื่อทำลายเหลา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าน้องสาวของฉันเพิ่งตกงานตอนนี้ดูเหมือนว่าจิตใจของเขาจะเริ่มดีขึ้นแล้วการส่งออกในประเทศของเราเนี่ยมันสำปะหลังนะสามารถขายได้ประมาณสองร้อยตันแต่ดูเหมือนว่าการตลาดของมันสำปะหลังเนี่ยมันจะไม่ง่ายเลยถ้าไม่มีเสียมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตลาดเสรีตลาดเสรีบ้าบออะไรไทยนำสินค้ามาขายในประเทศของเราแต่เขาไม่ยอมซื้อมันสำปะหลังของเราเสรีบ้าบออะไร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่มันคืออาชญากรรมอาชญากรรมที่พวกหมาที่มันคอยมาจ้องทำลายประเทศของเราสมองของพวกมันทำด้วยอะไรพวกทรยศเอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าในความคิดเห็นของฉันฉันบอกเลยว่าคนพวกนี้เนี่ยเขาก็แค่ทำเพื่อให้ตัวเองเอาตัวรอดได้เท่านั้นแหละเรื่องนี้รัฐบาลของเราน่าจะไม่รู้เรื่องคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าบริษัทใหญ่นำเข้าสินค้าจากไทยสู่ตลาดเขมรแทบจะเป็นธุรกิจของครอบครัวของเจ้าหน้าที่นั่นแหละที่เข้าไปเกี่ยวข้องไหนบอกว่าจะปิดตายไงรู้ไหมมีคนตายในสนามรบไปเท่าไหร่รู้ไหมคนเสียมดูหมิ่นเราแบบไหนคนที่โดนทำร้ายก็บอกให้ลืมไปเหมือนเมื่อวานชาวเขมรของเรายังคงประจำอยู่ที่ชายแดนทหารพวกนี้นี่น่าเป็นห่วงมากๆคนเขมรของเราเน่ะควรจะเลิกซื้อสินค้าไทยได้แล้วนะเอาสินค้าของเรามาขายสิถ้ามันไม่มีก็ไปซื้อมาจากที่อื่นที่ไม่ใช่ประเทศเสียมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยน่ะเขาเปิดโอกาสให้พวกเราแล้วให้เราได้มีโอกาสปกป้องแผ่นดินของตัวเองแต่ในความคิดของฉันพวกเขาควรรับซื้อพืชจากเราเช่นกันรู้ไหมตอนนี้เนี่ยราคามันสำปะหลังน่ะหนึ่งกิโลไม่ถึงห้าร้อยเรียวแล้วก็มีเกลื่อนประเทศไปหมดไม่สามารถไปขายที่ไหนต่อได้เลยมันสำปะหลังของเราน่ะราคาถูกจนไม่มีใครอยากหยิบมันแล้วความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้ด้วยบอกว่าของไทยนะเป็นสินค้าที่ดีราคาก็ถูกอย่าหลอกตัวเองนักเลยยอมรับความจริงบ้างเถอะความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับประเทศของเราคือเราสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพิงสินค้าจากประเทศไทยอีกพวกเราจะต้องพยายามให้มากอย่าปล่อยให้เรื่องบ้าๆแบบนี้มันเกิดขึ้นในประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่กลัวหรอกไม่มีของเสียมฉันก็อยู่ได้ฉันลำบากฉันก็ทนได้แต่ประชาชนของเราส่วนใหญ่น่ะยังนิยมใช้ของไทยอยู่ถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องจนไปกันอีกถึงเมื่อไหร่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าแบบนี้เราก็คงจะต้องโดนพวกเสียมดูถูกตลอดไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอยากให้ทางสื่อเราช่วยไปสัมภาษณ์กระทรวงพาณิชย์กระทรวงที่เกี่ยวข้องหน่อยว่ารายละเอียดเรื่องนี้เป็นยังไงขอให้มันชัดเจนอย่าได้ทำลายจิตวิญญาณของคนเขมรแต่ฉันคิดในใจนะว่าคนพวกนี้จะต้องปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งที่มีเรือไทยจอดอยู่ในท่าเรือของเรา ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะก็เป็นเนื้อข่าวนะครับจากทาง Radio France International นะฮะกับการนำเข้าสินค้าทางท่าเรือของกัมพูชาจากประเทศไทยของเรานะครับซึ่งชาวกัมพูชาเองก็คิดมาตลอดเลยนะฮะว่ารัฐบาลในจับมือกับประชาชนที่จะแบนสินค้าของไทยแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ครับประชาชนกัมพูชาส่วนใหญ่ยังนิยมใช้สินค้าของไทยอยู่แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมามันจะมีราคาสูงขึ้นมาบ้างจากค่าขนส่งแต่พวกเขาก็ยังเลือกและนิยมที่จะใช้สินค้าของไทยเพราะมันดีกว่าสินค้าของเวียดนามของจีนและสินค้าที่ผลิตในกัมพูชาเองเรื่องนี้ชาวกัมพูชาคงจะต้องยอมรับความจริงนะครับว่าพวกเขานั้นพึ่งพาไทยมากขนาดไหนก่อนหน้านี้พวกเขาบอกว่าการที่กัมพูชาใช้สินค้าของไทยนั้นมันเป็นบุญคุณนักหนาแล้วกับคนไทยคนไทยจะต้องสำนึกบุญคุณของกัมพูชาบ้างนะฮะซึ่งก็เป็นตรรกะแบบผิดๆของชาวกัมพูชานั่นเองนะครับส่วนรัฐบาลของกัมพูชายังคงนิ่งเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับและไม่ได้มีการออกมาตอบโต้แต่อย่างใดเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเขายังคงปิดข่าวอยู่เสมอว่านำเข้าสินค้าของไทยเข้าไปในประเทศของตัวเองคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ